แล้วความสูงเขาตอนนี้เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้น่าจะ70บวกแล้วครับ
170 กว่านะครับ
ครับ
ยักษ์ใหญ่ของทัพทันอีกตัวหนึ่ง ชุดนี้ปีนี้เราได้ลูกเขากี่ตัวฮะน้องหนึ่ง
ปีนี้ได้ลูกเขามัน10ตัวครับพี่
น่าจะช่วงปี66เนาะปีที่แล้ว
9 ตัว 9ตัวครับเพราะว่าไม่ได้ตัว
อันนี้มันต้นปีแล้วปีที่แล้วก็ได้ประมาณ9ตัว
ครับ 9ตัว
โอ้แม่นี้ใหญ่เนาะน้องหนึ่งเนาะ
ใหญ่ครับแม่นี้150กว่าครับ
150กว่าเขาเป็นสายไหนครับแม่นี้
ครับ แม่นี้พ่อก็คือเจ้าแสนลุงติ๊กครับพ่อคือลูกเจ้าหนุ่ม
อ๋อ พ่อเป็นลูกเจ้าหนุ่ม
ใช่ครับ ก็คือเกิดที่นี่ครับผมเอามาผสมกับแม่ควาย
เกิดที่นี่
ที่นี่ครับ
ครับแต่สูง150เลยตัวนี้แข้งขาดี
ครับ 152ครับ
ครับ ลูกเขาตัวไหนครับตอนนี้
ตัวลูกเขาตัวข้างนอกเนี่ยครับพี่ ตัวนี้6เดือนครับ
อ๋อ นี่คือลูกเขา
ตัวนี้ ครับตัวนี้
ตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวเมียครับ
ตัวเมีย
ตัวเมีย อายุ 6 เดือนครับ
6 เดือน โอ้เนื้อตัวดีมากเลย
ดีครับตัวนี้ใหญ่พี่เขา อยู่ที่สกลนครครับกับหลวงพี่มานิตใหญ่ครับตัวนั้นควายยังไม่2ปีเกือบ150แล้ว
ครับตัวนี้ก็เปิดแบ่งเหมือนกัน
ตัวนี้เปิดจองครับ
เปิดจองนะครับ
ครับ 6เดือน กว่าๆครับเกือบ7เดือนเลย
ครับ อ๋อตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียครับตัวนี้
ตัวนี้ตัวผู้ครับ
ตัวผู้หนาตึ๊บเลย
ครับ ตัวนี้ ยังไม่เต็ม3เดือนดีครับ
2 เดือนกว่า
2เดือนเกือบ3เดือนครับ
อ๋อ
ตัวนี้ลูกแม่สร้อยครับ
ลูกแม่สร้อย
ครับแม่เป็นลูกเจ้าหนุ่มกำนันโปนครับ
แม่สร้อยเขาเป็นสายไหนครับ เอาแม่ลูกเจ้าหนุ่ม
ครับเป็นลูกกับแม่แฝดลุงติ๊กตัวนี้ซื้อมาจากลุงติ๊กครับ
อ๋อแม่เขาออกมาจากพ่อลูกติ๊ก
ครับ ตัวนี้ตัวเมีย
กี่เดือนแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้7เดือนครับ
7 เดือนใกล้จะหย่านมแล้ว
ใกล้แล้วครับ
นี่ครับ เนื้อตัวเขาพี่สาวก็แบ่งปันเนาะ
ครับ
ตัวน้องก็เปิดจองเหมือนกันนะครับลูกเจ้าซันทั้งคู่นะครับ
ครับ
ยาควายยาวัวตาพระราม ช่วยบำรุงร่างกายช่วยเจริญอาหาร ยาประสาทน้ำนมตาพระราม ช่วยเสริมสร้างน้ำนมแม่วัวแม่ควาย ยาบำรุงครรภ์ตาพระราม ช่วยบำรุงลูกวัวลูกควายในท้อง สวัสดีพี่น้องคนรักควายนะครับ วันนี้อากาศเย็นๆนะครับ พามาชมเจ้าซันนะครับ น้องหนึ่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม วันนี้แวะมาเที่ยวหาน้องหนึ่งนะครับ ที่ทับทันนะครับ มาชมเจ้าซันนะครับ ควายยักษ์อีกตัวหนึ่งที่เป็น ลูกของรุ่งเพชรนะครับ หนึ่งพิกัดฟาร์มอยู่ที่ไหนนะครับ
ตรงนี้หมู่1ตำบลทับทันอำเภอทับทันครับ จังหวัดอุทัยธานี
ครับผม
ครับ ตลาดทับทันครับตรงนี้
ตลาดทับทัน
ครับ
นะครับ ซอยรามัญวงศ์ 2ครับ
ซอยรามัญวงศ์2
ใกล้ๆกับฟาร์มหมออาจเนาะ
ใช่ครับ
ตรงนี้พามาชมลูกชายรุ่งเพชรที่เรียกว่าก็มาอัปเดตกันให้ได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ
ครับ
เพราะว่าชุดนี้ มีลูกของเจ้าซันออกมาหลายตัวเหมือนกันนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เรียกว่า เจ้าซันก็โต เต็มหนุ่มเลยตอนนี้กี่ปีแล้วนะครับน้องหนึ่ง
6 ปีครับ
6 ปี
6 ปี2เดือน
อายุกำลังดีนะครับ
ครับ ตอนนี้เริ่มหนาครับ พอเริ่มมาแล้วครับ
เริ่มมาแล้วครับได้อายุ
ได้อายุ
ช่วง6ปี เริ่มมีเนื้อหนังคอเริ่มใหญ่ขึ้น แล้วความสูงเขาตอนนี้เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้น่าจะ70บวกแล้วครับ
170 กว่านะครับ
ครับ
ยักษ์ใหญ่ของทับทันอีกตัวหนึ่ง ชุดนี้ปีนี้เราได้ลูกเขากี่ตัวครับน้องหนึ่ง
ปีนี้ได้ลูกเขามัน10ตัวครับพี่
น่าจะช่วงปี66เนาะปีที่แล้ว
9 ตัว 9ตัวครับเพราะว่าไม่ได้ตัว
อันนี้มันต้นปีแล้วปีที่แล้วก็ได้ประมาณ9ตัว
ครับ 9ตัว
ตอนนี้หย่านมไปหลายตัวยังครับ
ตอนนี้ยานม3 4 4ตัวครับ
ประมาณ4 ตัว
4 ตัว 4-5 ตัวแหละ แต่ก็ มีอยู่ที่นี่2ตัวครับ ที่ยานมแล้วก็ตัวผู้ก็ส่งเขาไปแล้วครับ
ครับ ติดจองไปหลายตัวเหมือนกัน
ครับ ส่งไปแล้วครับตัวผู้
ครับ แล้วชุดเกิดใหม่เด็กๆก็
ชุดเกิดใหม่ก็เพิ่งได้2เดือนกว่าๆครับ บางตัวก็เพิ่งเกิดได้4วัน ก็เลยให้พี่อู๋มาอัปเดตใหม่
ครับพอดีมาอุทัยพอดีครับมาทับทันพอดีเลยนะครับ
ครับพอดีผ่านมาอุทัย
ก็เลยได้เข้ามาอัปเดตกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวพาชมเด็กๆในฟาร์มนะครับลูกของเจ้าซันกันนิดนึงนะครับวันนี้นะครับว่าชุดใหม่ออกมาแต่ละตัวนี่
แบบว่ากระชั้นชิดครับ
สวยเหมือนรุ่นพี่เขาหรือเปล่าหรือว่า จะเด็ดกว่าเดี๋ยวไปชมกันนะครับ
แล้วมี
ตอนนี้แม่พันธุ์ในคอกกี่ตัวครับน้องหนึ่งครับ
10ตัวครับ
10ตัวเดี๋ยวจะพาชมตัวที่พอจะมีลูกอัปเดตลูกเจ้าซันนะครับ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นลูกแม่ของเจ้าซัน
ครับ ตัวนี้เป็นแม่เจ้าซันครับ
ครับ
อันนี้เป็น ลูกเจ้าซันกับแม่อันนี้1
ครับ
เดือนครับ
ได้เดือนหนึ่ง
ครับเพิ่งได้เดือน
ครับ
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้เนาะตัวนี้
ครับ พี่หลายๆคนที่อยากเห็นนะครับบางทีเราไม่ได้ส่งรูปให้แกดู
ตัวก่อน
ก็ฝากอัปเดตไปในนี้ครับมีคนทักถามอยู่
อ๋อมีคนทักถามอยู่เหมือนกัน ลูกเขาได้ประมาณเดือน
เขา ครับ1 เดือนก็อีกประมาณ2 วันมั้งครับเนี่ย
เศษ เพิ่งครบเดือน
ครับเพิ่งครบเดือน
ตัวผู้นะครับตัวนี้เป็นไงบ้างครับน้องหนึ่ง
ตัวผู้ครับ แม่นี้ต้องบอกว่าตอนเกิด ประมาณ60 เซนมั้งครับนี่ก็น่าจะโตขึ้นมาเยอะเลยครับเดือนหนึ่ง
ครับ
แต่จะไปโตดีช่วงประมาณ 8-9 เดือนครับ
จะหย่านม
ครับ จะโตดี
หัวกระบาลใหญ่เนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
บางคนบอก มันยังดูไม่ออก
ยังดูไม่ออกครับลูกแม่นี้นี่
เดี๋ยวจะพาไปดูพี่เขาดีกว่า
ใช่
จะได้ชัดเจน นะครับ
ไปดูพี่
นี่คือแม่เจ้าซันนะครับก็คือเจ้าซันก็ ผสมแม่แหละแต่ว่าลูกเขาออกมาก็ถือว่า
ครับ สมบูรณ์นะครับ
สมบูรณ์ดีเนาะ
สมบูรณ์
เดี๋ยวจะพาไปดูพี่เขาเป็นลูกเจ้าซันเหมือนกัน
ใช่ครับ
อยู่ไหนเอ่ย
นี่ครับ
ตอนเด็กๆออกมาเหมือนกันเลย
แบบนี้นะครับ ครับ
เล็กๆไม่ใหญ่
แต่โตมา
แต่พอจะหย่านม
ครับ
นี่เลย ตั
อันนี้ตัวนี้ครับเนี่ย
วนี้ เป็นลูกเจ้าซันกับแม่เจ้าซันก็คือเป็น
ครับ
ลูกแม่เจ้าซันนั่นแหละ ลูกแม่เมื่อกี้นะครับ
เจ้าซันทับแม่ครับตอนนี้
ตอนที่ผมเข้ามาเมื่อกี้ลูกรอบที่แล้วลูกเขาก็ตัวเล็กๆประมาณนี้ แต่พอหย่านมตอนนี้อายุเขาเท่าไหร่ครับ
1 ปี 2 เดือนกว่าครับเกือบ3 เดือนแล้ว
ปี2 เดือนเรียกว่าโอ้โห
เกือบ 3 เดือน
ใหญ่เลยครับตอนนี้ ใหญ่เลย
เนี่ยครับตอนเด็กๆเจ้าซันนะครับจะเหมือนตัวนี้เนี่ยถ้าใครเห็นตอนเด็กๆจะขนยาวๆอย่างเงี้ยครับอย่างตัวเล็กเนี่ย
ครับ นี่ครับลูกเจ้าซันเท่านั้นเลย
อันนี้เป็นลูกเจ้าซันแต่เขาดอกจะดอกเขาขึ้นมาดีครับ
อันนี้ลูกเจ้าซันปะ
ครับลูกเจ้าซัน
เจ้าซันตอนเด็กคือแบบนี้
ครับจะ สีผิวขนลักษณะอะไรจะเป็นแบบนี้ครับ
ทรงแบบ อ๋อครับ
ประมาณนี้ครับ
อันนี้ตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวผู้ครับ
อันนี้ตัวผู้เหมือนกัน
ตัวนี้ตัวผู้ 2
อันนี้ลูกแม่ไหนฮะ
ลูกแม่หมูครับแม่อยู่ข้างท้ายอันนี้ 2 เดือน
ลูกแม่หมู
2 เดือนกว่าแล้วครับเนี่ย
2 เดือนมีคนจองไหมครับตัวนี้
ยังครับ
อย่างตัวผู้เนาะ
ครับ ครับตัวผู้ครับ
ถ้าใครชอบก็เข้ามาชมได้
ครับเดี๋ยวมี4 ตัวครับจะเป็นชุดเกิดใหม่นะครับอันนี้ตัวที่ 2ตัวแรกจะเป็นแม่เจ้าสัน
ชุดเกิดใหม่ อันนี้ตัวที่2นะครับที่จะพาชมกันวันนี้
อันนี้ตัวที่2ครับ ครับ
เดี๋ยวไปดูแม่เขาหน่อยตัวนี้
ตัวนี้
เดี๋ยวน้องหนึ่งจับตัวเขา นั่งลงก็ได้ครับเดี๋ยวบิดตัว ให้พี่น้องชมหน่อยตัวนี้
ไป
มีด้านข้างให้ชมหน่อย นี่ครับ
ตัวนี้ขนเขายาวครับแต่ลำตัวเนื้อตัวจะ หนาๆอยู่ครับ
ครับ
แต่ขนมันจะฟู
ขนยาว
ๆขนยาวครับ
เดี๋ยวไปดูแม่เขานะครับตัวนี้
เดี๋ยวไปดูแม่ครับ
อ๋อตัวนี้เป็นพี่สาวของตัวเล็ก
ครับ ตัวนี้เป็นพี่สาว
เป็นลูกเจ้าซันเหมือนกัน
เป็นลูกเจ้าซันครับ
อ๋อลูกแม่เดียวกันพ่อแม่เดียวกันเลย
แม่เดียวกัน
นี่คือพี่เขาเป็นแนวทางนะพี่น้องพี่เขาก็ตัวใหญ่
ครับ ตัวนี้ พี่สาว
กี่เดือนแล้วครับพี่เขา
1 ปี 2 เดือนครึ่งครับ
ปี 2 เดือน
เกือบ 3 เดือนแล้ว
ครับ มีคนจองไปยังครับ
อันนี้ ยังครับอันนี้เปิดแบ่งอยู่ครับ
เปิดแบ่งเหมือนกันนะครับตัวเมียนะครับ
ครับ เปิดแบ่งราคาไม่แรงครับตัวนี้
เป็นลูกเจ้าซัน ราคาแบ่งปันกันได้นะครับ
มุงเข่าหน้าตาจะเหมือนตัวผู้ครับ
ปกกว้างเลยนะครับตัวนี้
เขากลาง ครับ
เดี๋ยวไปดูแม่เขากัน
หน้าสวย อันนี้เป็นแม่ครับ
นี่คือแม่เขา
ครับอันนี้แม่หมู
เป็นสายไหนครับ
เป็นควายเก่าที่ผมเพาะมาตั้งแต่ ที่บ้านเลี้ยงมาตั้งแต่นานแล้วครับ มันเกิดที่นี่นะครับควายเก่าเลยครับตัวเนี้ยมีตัวเดียวครับที่ว่าเลี้ยงมาจากรุ่นเก่า
เก่าเลย ครับ ครับ ที่เก็บไว้
ครับ แม่เขา 150ครับแต่อันนี้เป็นตัวสุดท้ายของ
นี่ครับ อ๋อคือยาย
ตัวแม่ใช่ครับ
ตัวแม่เขาแม่ใหญ่ก็ 150นี่คือลูกเขา
ครับ 150ครับ แม่เขาใหญ่อันนี้จะเป็นแม่เขาแก่ตายก็คือแม่นี้ตัวสุดท้ายแล้ว
ครับ
มันก็เลยตัวเท่านี้ครับ
ตัวผลงานตัว ล่าสุดก็เป็นตัวผู้ฝั่งขวามือ
ครับเป็นตัวผู้
นะครับชื่ออะไรครับลูกเขามีชื่อไหม
เป็นตัวผู้ ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยครับ
ยังไม่ตั้งชื่อแล้วลูกสาวเขาล่ะครับตัวซ้าย
ลูกสาวก็ยังไม่มีชื่อพี่
ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ
ยังไม่ได้ตั้งชื่อครับส่วนมากจะไม่ค่อยมีชื่อครับ
ครับมีแต่แม่เขาเนาะ
ครับมีแต่แม่ที่มีชื่อ
เพราะส่วนมากพี่น้องก็แบ่งปันกันไปเลี้ยง
ส่วนมากเปิดแบ่งใช่ครับไม่ได้ตั้งชื่อ
นี่ครับเนื้อตัวเขาพี่สาวก็แบ่งปันเนาะ
ครับ
ตัวน้องก็เปิดจองเหมือนกันนะครับลูกเจ้าซันทั้งคู่นะครับ
ครับ
อ๋อตัวนี้ก็สวยแล้วนั่นเองเนาะตัวผู้ตัวเมียครับ
ครับ ตัวเมียครับ
ตัวนี้ก็ตัวเมีย
ครับ
ลูกเจ้าซันแม่เขาตัวไหนครับ
แม่เหลืองครับ
แม่เหลืองตัวข้างหลังนู่น
ครับ ครับ ตัวนี้ลูกแม่เหลืองแม่เหลืองนี่จ่ายลูกผลงานดีครับ
ครับ
จะมีอยู่ที่ ชลบุรีครับคอกควายฮาเล่ หนึ่งตัว
อ๋อ ครับ
แล้วก็อยู่ที่ครับอยู่ที่สารคาม
นี่แม่กับลูก นี่ มีคนจองไปยังครับตัวนี้
ตัวนี้มีทาบทามไปแล้วครับแต่ว่า คือยังไม่ได้รับมาจำแน่นอนครับ
อ๋อยังไม่ได้ตกลงกันแบบ 100%
ครับ พอดีแก น้องจองไว้อีกตัวหนึ่งครับอยู่ที่นี่
ครับ
ก็เลยเล็งๆตัวนี้ไว้
นี่ครับตัวเมียเนาะ
ตัวเมียครับตัวนี้ตัวเมีย
กี่เดือนแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้7 เดือนครับ
7 เดือนใกล้จะหย่านมแล้ว
ใกล้แล้วครับ
นี่ครับ
ตัวนี้ 7 เดือน
แข้งขาครับหน้าเขานี่กำลังสวยเลยเนื้อตัวดี
ครับ
ลูกแม่อะไรนะฮะ
ลูกแม่เหลืองครับ
ลูกแม่เหลือง
ครับแม่นี้ใจลูก คุณภาพ ดีครับ แม่เล็กๆดีครับพี่เขาถ้าเป็นตัวผู้ก็160ครับ160 กว่า
พี่เขาก็ดีทุกตัว ครับ
แม่140แต่ตัวนี้น่าจะเป็นแม่พันธุ์ที่ได้ไซส์150ครับ
เผื่อมี ครับ แม่เขา150ใช่ไหม
แม่140ครับแต่จะอนาคตน่าจะ
อ๋อหมายถึงชั้นลูกเขา
ใช่ครับรุ่นลูกเนี่ยเพราะว่าถือว่าตอนนี้น่าจะ เกือบ130แล้วมั้งครับเนี่ย
ครับ
7 เดือน
โอ้แม่นี้ใหญ่เนาะน้องหนึ่งเนาะ
ใหญ่ครับแม่นี้150กว่าครับ
150กว่าเขาเป็นสายไหนครับแม่นี้
ครับ แม่นี้พ่อก็คือเจ้าแสนลุงติ๊กครับพ่อคือลูกเจ้าหนุ่ม
อ๋อ พ่อเป็นลูกเจ้าหนุ่ม
ใช่ครับ ก็คือเกิดที่นี่ครับผมเอามาผสมกับแม่ควาย
เกิดที่นี่
ที่นี่ครับ
ครับแต่สูง150เลยตัวนี้แข้งขาดี
ครับ 152ครับ
ครับ ลูกเขาตัวไหนครับตอนนี้
ตัวลูกเขาตัวข้างนอกนะครับพี่ ตัวนี้6 เดือนครับ
อ๋อ นี่คือลูกเขา
ตัวนี้ ครับตัวนี้
ตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวเมียครับ
ตัวเมีย
ตัวเมีย อายุ 6 เดือนครับ
6 เดือน โอ้เนื้อตัวดีมากเลย
ดีครับตัวนี้ใหญ่พี่เขา อยู่ที่สกลนครครับกับหลวงพี่มานิตใหญ่ครับตัวนั้นควายยังไม่ 2 ปีเกือบ150แล้ว
อืม ครับตัวนี้ก็เปิดแบ่งเหมือนกัน
ตัวนี้เปิดจองครับ
เปิดจองนะครับ
ครับ 6 เดือน กว่าๆครับเกือบ7 เดือน
ครับ เข้ามารอบที่แล้วเขาน่าจะเพิ่งเกิดนะ
รอบที่แล้วน่าจะประมาณ2 เดือนกว่าๆครับ
นี่ครับหนาเนื้อตัวดี
2-3 เดือน ครับ
นะครับตัวนี้
เนื้อตัวดี
เนื้อตัวดีเลย
พายดีครับคือยังไงก็ใหญ่กว่าแม่พี่ตัวนี้
ครับ
1 ปีก็ ใหญ่แล้วครับตัวนี้
ถ้าพี่น้องชอบก็เปิดจองนะครับตัวนี้
ครับ เปิดจองครับ
ลูกแม่อะไรนะ
ลูกแม่โซดาครับ
แม่โซดานะครับนี่แม่โซดา พ่อเขาเป็นควายลูกเจ้าหนุ่ม
ครับ
ก็พ่อเดียวกับลุงเพชรนะครับ
ใช่ครับ แต่ตัวนี้เป็นลูกเจ้าสันนะครับ
แต่ลูกเขาเป็นลูกเจ้าซันนะครับ
ครับ
แล้วตัวข้างหลังน้องหนึ่งตัวนี้ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวข้างหลังนี้คือลูกเจ้าเข่งครับไอ้น้องเจ้าเข่งลูกเจ้าสัน
อ๋อน้องเจ้าเข่ง
ครับ
ตัวผู้หรือตัวเมียครับ
ตัวเมียครับ
ตัวเมีย
ครับ
เป็นน้องเจ้าเข่งนะครับพี่เขา
ครับ
พี่วิทย์เพิ่งขายไป
ครับที่ขายไป5 ล้านครับ
5 ล้านนะครับตัวพี่เขาแม่เดียวกัน
ครับ แม่เดียวกันครับ
ครับแต่พี่เขาเป็นลูกลุงเพชร
ลูกลุงเพชรครับ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นหลานลุงเพชร
ตัวนี้มีคนจองไปยังครับ
ตัวนี้มีคนจองไปแล้วครับมีพี่ทางบุรีรัมย์แกจองไปครับ
มีคนจองไปแล้ว อ๋อครับ อ๋อพี่ที่มาดูวันนั้นน่ะ
ใช่ครับ
อ๋อสุดท้ายก็ เอาของดีไป
แกจองไปแล้วครับจองวันนั้น
วันนั้นมาเจอกันพอดีเขาเพิ่งได้เดือนหนึ่ง
ใช่ ครับ
นะครับวันนั้นจำได้เลยที่สุดหล่อทางบุรีรัมย์
นั้นได้2 เดือนวันนั้น2 เดือนก็กว่าครับวันนั้น
ครับ อ๋อตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียครับตัวนี้
ตัวนี้ตัวผู้ครับ
ตัวผู้หนาตึ๊บเลย
ครับ ตัวนี้ ยังไม่เต็ม3 เดือนดีครับ
2 เดือนกว่า
2 เดือนเกือบ3 เดือนครับ
อ๋อ
ตัวนี้ลูกแม่สร้อยครับ
ลูกแม่สร้อย
ครับแม่เป็นลูกเจ้าหนุ่มกำนันโปนครับ
แม่สร้อยเขาเป็นสายไหนครับ เอาแม่ลูกเจ้าหนุ่ม
ครับเป็นลูกกับแม่แฝดลุงติ๊กตัวนี้ซื้อมาจากลุงติ๊กครับ
อ๋อแม่เขาออกมาจากพ่อลุงติ๊ก
ครับ แม่เขาจะเป็นนี่ครับส่วนตัวนี้เป็นพี่ครับพ่อแม่เดียวกัน
อ๋อพ่อแม่เดียวกันเลยเป็นลูกเจ้าซัน
ครับ นี่จะเป็นควายสาวครับ
ครับตัวพี่เขากี่ปีแล้วครับ
ตัวนี้ ตัวพี่เขา2 ปี 2 ปี 4 เดือน 4-5 เดือนครับ
พี่เขาตัวเมีย
พี่เขาตัวเมียครับ
สูงเท่าไหร่ครับพี่เขา
พี่เขาน่าจะ150 กว่าๆนิดนึงครับ
150กว่าไปแล้ว
ครับ
นี่ลูกเขาเอ้ยนี่น้องเขา
นี่น้องตัวนี้น้องครับ
ตัวผู้
ตัวผู้ครับ
เปิดจองเหมือนกัน
เปิดจองครับ
นี่ครับโอ้โห เด็กๆเยอะเลยชุดนี้
รุ่นนี้มาจะมีเด็กๆเล็กๆ4 ตัวครับที่เพิ่งเกิด แต่ไปดูตัวสุดท้ายที่มันเกิดได้4 วันครับ
ครับตัวนี้สมาชิกใหม่เลยล่าสุดเลย
ครับล่าสุดครับ
ได้กี่วันแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้เพิ่งได้4 วันครับ
4 วันลูกเจ้าซัน
ครับ ลูกเจ้าซันกับแม่มะนาวครับ
แม่มะนาวเขาเป็นสายไหนครับแม่มะนาว
แม่เป็นลูกขุมทองครับ ขุมทองของ กรมน้ำเชื้อกรมปศุสัตว์ครับผสมเทียม
ครับ เป็นลูกพ่อกลม
ครับ
เป็นควายเก่าแล้วเลย
เป็นควายผสมที่นี่ครับเป็นพี่สาวของแม่โซดา
อ๋อ
แม่เดียวกันครับแม่เขาตายครับ
แม่เดียวกัน ครับ เป็นพี่สาวนะครับแต่
ครับเป็นพี่สาว
ถือว่าเป็นลูกพ่อกลมลูกเขาออกมาสีสันสวยเลยน้องหนึ่ง
สวยครับแข้งขาใหญ่ครับหน้าตา
ตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้นะครับแต่ว่าใบหูหน้าตานี่ใหญ่เลย แข้งขาโครงสร้างดีนะ
ครับโครงสร้างดี
ถ้าเทียบกับตัวอื่นๆตัวนี้เป็นไงบ้าง
ตัวที่ถือว่ามา ตอนเกิดนี่คือถือว่าใหญ่เลยครับ
ครับ
ตัวนี้น่าจะ80ไม่ต่ำครับ80 กว่า
เป็นตัวเด่น
ใช่
ที่เกิดในยุคในชุดหลังๆถือว่าเป็นตัวดีตัวหนึ่ง
เป็นตัวเด่น ใช่ครับ ก็คือถ้าเรียกง่ายๆก็คือตัวเนี้ย ตอนเกิดเนี่ยเท่ากับน้องเจ้าซันเนี่ย ใช่แต่แม่เจ้าซันเขาจะให้ลูกตอนเกิดจะเป็นตัวเล็กๆแต่แม่นี้แม่ไม่โตแต่ว่าลูกใหญ่ครับ
ครับ ครับ ถือว่าลูกเขามาดีสีสันดี
ครับ สีดีครับ
หางสวยหน้า
ตัวหนาครับพี่
ถือว่ามาครบเลยตัวนี้
ใช่ครับ หน้าตาดี
ลูกแม่อะไรนะฮะ
แม่มะนาวครับ
แม่มะนาวหอมมะนาวโซดา
ใช่ น้องสาวชื่อโซดา
<laughs> น้องสาวชื่อโซดา นะครับถือว่าลูกเจ้าซันชุดนี้ เด็กๆก็มีแบ่งปันนะครับแล้วก็เปิดจองด้วยทั้งตัวผู้ตัวเมีย
ครับมีเปิดจองตัวผู้ 4 ตัวครับ4 วันอายุ4 วันถึง2 เดือนกว่าๆมี4
ครับ
ตัวแล้วก็จะเป็น อายุ 6-7 เดือนจะเป็นตัวเมียมี2 ตัวครับตัว2 ตัว
ครับ ตอนนี้ก็มีทั้งหย่านมแล้วก็มีเนาะ
มีครับมีหย่านมแล้ว มีหย่านมแล้ว1ตัวครับ
ครับ
ที่เปิดจอง
ก็คือเปิดแบ่ง
ถ้า ครับมีเปิดแบ่ง
ครับแล้วตัวอื่นๆก็มีใกล้หย่านมก็มี แล้วก็เด็กๆชุดใหม่ก็มี
มีใกล้ยานม 2ตัวครับ
ครับ
แล้วก็เด็กๆ4ตัวที่เพิ่งเกิดครับตัวผู้นะครับ
แล้วก็ติด ครับ ติดจองไปบ้างแล้วก็มี
ติดจองไป เกือบหมดแล้วครับรุ่นโตครับ
ครับ ชุดที่หย่านมเตรียมจับก็หลายตัวเนาะ
ชุดที่หย่านมตอนนี้ที่จับไปเป็นตัวผู้นี่คือจับไปหมดแล้วครับ
ครับ ชุดที่พี่มาถ่ายคราวที่แล้ว
ใช่ครับ จะมีคลิปที่ล่าสุดที่พี่มาถ่ายก็จะเป็นลูกแม่มะนาวนะครับที่ส่งมอบไป101วันนั้นนะครับ
ครับ อ๋อเป็นพี่ตัวนี้
พี่ตัวนี้ครับเนี่ยน้องเพิ่งเกิดครับ
อ๋อครับ
ตัวนั้น140กว่าแล้วครับ
ถ้า ตอนนี้ใช่ไหมครับปีกว่า
ใช่ครับ เพิ่งครบ1ปีครับ
เพิ่งครบ1 ปีเพราะเพิ่งได้น้อง
1 ปีเมื่อใช่ครับ1ปีกับอีกประมาณ10วันครับ
ครับเพิ่งได้น้องนะครับ 140 กว่า
ครับ 140 กว่าครับเห็นเขาบอก142หรืออะไรเนี่ย
40 กว่าแล้ว ครับ
ประมาณนี้
ถ้าพี่น้องอยากเข้ามาชมอยู่ตรงไหนนะครับน้องหนึ่ง
ตอนตรงนี้อยู่ที่ซอยรามัญวงศ์2ครับ ห่างจากตลาดทับทันมาเส้นทับทันน้องฉางประมาณ2กิโลครับ
ครับ
ซอยรามัญวงศ์2ครับ
ก็เข้ามาชมกันได้นะครับมาชมเจ้าซันนะครับตัวจริงเรียกว่า
เข้ามาชมได้ครับ
ปีนี้โตขึ้นเยอะนะครับ
ครับต่อปีนี้จะ
แล้วก็ผลงานเขา
ขยายแล้วครับเริ่มขยายตัวแล้วก็หนา
ครับ
ลำคออะไรเริ่มมาหนาใหญ่แล้วครับ
ครับ ผลงานเขาก็เริ่มออกมาหลายชุดนะครับเริ่ม
ปีนี้จะสมบูรณ์ ครับ ผลงานตอนนี้มีประมาณ3ชุดครับ
เรียกว่าไม่ ครับ
ที่แบ่งออกไปก็ประมาณ10กว่าตัวแล้วครับ ประมาณ10กว่าตัว
ถ้าอยาก ติดต่อน้องหนึ่งช่องทางไหนบ้างครับ
จะเป็น Facebook ครับ คนรักควายครับ
ครับ
แล้วก็เบอร์โทรครับ093ครับ0435645ครับ
ครับ
สามารถโทรได้ตลอดครับ
ติดต่อได้ทั้ง Facebook แล้วก็เบอร์โทร
Facebook แล้วก็เบอร์โทรครับ ถ้า ด่วนก็คือเบอร์โทรครับพี่
ครับ อยากพูดคุยกันก็เบอร์โทรนะครับก็ถือว่าอัปเดตนะครับผลงานของเจ้าซันนะครับสายรุ่งเพชร
โทรมาสอบถามได้ตลอดครับ ครับ ครับ ชุดนี้ถือว่าเป็นชุดล่าสุดครับที่เกิดที่มาอัปเดตรุ่นเล็กนี่นะครับ
ครับผม
ตัวผู้ครับ คือมีพี่จากคลิปที่แล้วนะครับเขาสอบถามหาตัวผู้
ครับ
ก็คือเราไม่มีเบอร์อะไรเราจำไม่ได้ครับก็ฝากอัปเดตผ่านช่องพี่อูครับ
ครับผม ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตลูกๆของเจ้าซันให้ได้ชมกันเรื่อยๆนะครับเพราะว่าจะทยอยเกิดมา
ครับ ครับ
ทุกๆ 3-4 เดือนก็จะมีเด็กๆขึ้นมาใหม่
ครับ หลังจากชุดนี้ก็
แล้วก็ตัวโตก็จะ อายุได้
ประมาณ
นิดนึงแล้วก็จะอัปเดตให้ได้ชมกัน
ใช่ ครับ ประมาณ 4-5 เดือนนะครับน่าจะอัปเดตหนึ่งครั้งครับ
ครับ ครับผมคลิปนี้ก็พาชมเด็กๆเตรียมที่จะจับนะครับแล้วใกล้ที่จะจับแล้วก็เด็กๆที่เกิดใหม่ในฟาร์มน้องหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะอัปเดตให้ได้ชมกันเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณน้องหนึ่งครับ
ครับผม ครับครับ